สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวกัน ลัคนากันแล้วก็ราศีกันค่ะ ยินดีต้อนรับทั้งแบบไทยแล้วก็แบบตะวันตกนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำคลิปความรัก ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ความรักของเพื่อนๆชาวกันจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวไปดูพลังงานของคุณกันก่อนเลยนะคะพลังงานของคุณนะคะ คุณได้ไพ่สี่ดาบ สามไม้เท้าค่ะ ไพ่ The World Page of Swords แปดไม้เท้า สิบถ้วยได้ไพ่สี่ดาบเนี่ยบ่งบอกว่าเพื่อนๆชาวกันนะคะ หลายๆคน คือจริงๆคลิปนี้เนี่ยก็ไม่สามารถจะตรงได้กับเพื่อนๆทุกคนค่ะ เพราะว่าเป็นภาพรวมเนาะ อาจจะตรงกับบางคนนะคะ แต่ก็สามารถดูเป็นแนวทางหรือว่าดูเป็นไกด์ไลน์ได้ค่ะ เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอยากจะหยุดพักเรื่องของความรัก รู้สึกเหนื่อย รู้สึกถอดใจ รู้สึกอยากจะหยุดคิดเกี่ยวกับความรักพักเอาไว้ก่อนเนาะ อาจจะ อาจจะมีคู่แล้ว อาจจะเป็นโสด หรือสถานการณ์ของคุณเนี่ย ใดๆก็แล้วแต่ แต่เชื่อว่าคุณอยากจะพักเหนื่อยเกี่ยวกับความรัก เป้าหมายนะคะ อยากจะวางเอาไว้แต่ก็ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่า แต่สิ่งที่คุณกำลังมองไปข้างหน้านั้น นั่นก็คือชีวิตที่อิสระ ชีวิตที่สุขสนาน สนุกสนาน ชีวิตที่มีความสุขในแบบที่คุณนั้น พยายามที่จะมองแค่ตัวของคุณเอง บางครั้งการที่เรามองอนาคต หรือมองกิจกรรมในชีวิตร่วมกับคนรัก แล้วเขานะคะไม่ได้มา เขาเรียกว่าเป็นไปในทิศทางที่คุณ ที่คุณจะคอนโทรลได้ เช่นสมมุติว่าคุณอยากจะไปเที่ยว คุณอยากจะทำอะไรบางอย่างในชีวิตแล้ว คุณอยากจะดึงเขาเข้ามามีส่วนร่วมนะคะ กับกิจกรรมของคุณ แล้วเขาคนนั้นไม่สามารถที่จะมาร่วม ในกิจกรรมของคุณได้ บางทีมันก็รู้สึกเซ็งเนาะ อะไรประมาณนี้ค่ะ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นระหว่างคุณกับเขาเนี่ยอาจจะเป็นอะไรที่แตกต่างกัน ถ้าเรามามัวคิดมามามัวนั่งรอว่าเมื่อไหร่เขาจะพร้อม เมื่อไหร่เขาจะว่างนะคะ มาทำอะไรร่วมกับคุณเนี่ย บางทีคุณอาจจะสูญเสียเวลาสูญเสียความเป็นตัวเองเพื่อที่จะนั่งรอเขา มันก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นที่มาของคำว่าสี่ดาบคือหยุดคิดปล่อยวางเรื่องของความรัก เรื่องของคนรัก เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะต้องมองก็คือ อะไรก็ได้ที่เป็นตัวเอง อะไรก็ได้ที่คนเดียวหรือกับเพื่อน กับใครก็ได้ที่ไม่ใช่ แฟน ไม่ใช่คนรัก คุณอยากจะปลดปล่อยตรงนี้ออกไปแล้วเป็นอิสระ มีความสุขอยู่ในโลกของคุณบางครั้งเนี่ยบางคนเนี่ยกลับไปมองเอ่อในช่วงเวลาที่ยังไม่ได้มีเขาเข้ามาในชีวิตเนี่ยคุณก็อยู่ได้ด้วยตัวของคุณเอง คุณก็มีความสุข คุณคุณเคยมีความสุขแบบไหน คุณอยากจะดึงช่วงเวลานั้นนะคะ กลับมาเป็นตัวของตัวเองให้ได้มากที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ คุณเคยมีความสุขแบบไหนในจังหวะที่คุณไม่มีเขา คุณอยากเป็นแบบนั้น อยู่กับโลกของตัวเองอยู่ความสุขการการอยู่คนเดียวแล้วหาความสุขได้อย่างไร คุณเคยมีความสุขแบบนั้น ไพ่ Page of Swords เนี่ยขึ้นมาออกมาบอกว่า ตอนนี้คุณโฟกัสไปที่การเรียนรู้ การใช้ชีวิต มีความสุขได้ด้วยตัวของตัวเองกำลังหาไอเดียใหม่ๆ ความคิดสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆ อะไรก็ได้ที่ทำให้คุณเดินไปข้างหน้า โดยที่คุณไม่ต้องนึกถึงเขา คุณกำลังจะทำมันสำเร็จแล้วก็ก้าวมันไปได้แล้วนะคะ ก้าวข้าม ก้าวข้าม พลังงานตรงนี้ไปได้ด้วยตัวของคุณเองแล้วล่ะ คุณกำลังจะไปสู่จุดหมายนะคะ ในเรื่องของเป้าหมายในชีวิตของคุณ การทำงาน การใช้ชีวิตคนเดียว การทำอะไรที่มีความสุขได้ด้วยตัวของคุณเอง เป้าหมายของคุณนั้นบางครั้งก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมีเขาเข้ามามีบทบาทหรือส่วนร่วมก็ได้ ไพ่สิบถ้วยเนี่ยออกมาบอกว่า เอ่อสิ่งที่คุณต้องการจากความรัก นั่นก็คือความรักความเข้าใจ เอ่อ การใช้ชีวิตร่วมกัน แต่บางทีก็ต้องแยกแยะว่า ความฝันของเขา ความฝันของคุณ มันอาจจะแตกต่างกัน แค่มีเป้าหมายเดียวกันตรงที่ว่า สุดท้ายแล้วขอให้ได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน ดูแลกัน ก็เพียงพอแล้วนะคะ มันอาจจะต้องมีอะไรที่จะต้องหยุดคิดในเรื่องของรายละเอียด รายละเอียดที่จะต้อง เอ้ย มัน มันไม่จำเป็นที่จะต้องมาอยู่ด้วยกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่จำเป็นต้องมีอะไรที่คิดเหมือนกัน ต่างคนก็ต่างมีเป้าหมาย แล้วก็ไปทำเป้าหมายของตัวเอง ความสุขของตัวเอง แต่สุดท้ายแล้วขอให้คุณกับเขานั้น จบลงด้วยการแต่งงาน การใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน ดูแลซึ่งกันและกันนะคะ มีชีวิตที่ เรียกว่า มีชีวิตที่แบบ ดูแลกันเอาใจใส่กัน แค่นี้ก็น่าจะเป็น สิ่งที่คุณพอใจแล้วนะคะ โอเคค่ะ ถ้าคุณคิดแบบนี้ก็ไม่ผิด มันก็เป็นเรื่องราวที่ดี เพราะบางครั้งเนี่ย ความรักก็ไม่จำเป็นที่จะต้องตัวติดกันตลอดเวลานะคะ ต่างคนก็ต่างมีจุดหมายที่แตกต่างกันออกไป บางครั้งเราก็ไม่สามารถที่จะไปเป็น ส่วนหนึ่งในความฝันตรงนั้นได้ของเขาได้ และเขาเองก็ไม่สามารถมาเป็นส่วนหนึ่งในความฝันของเราของเราได้ แต่สุดท้ายแล้วขอให้เรามีกันและกันก็พอค่ะ เพื่อนๆชาวกัน กำลังอยู่ในสถานการณ์แบบนี้หรือเปล่าคะ ไพ่ Romance Angel อยากบอกอะไรกับ ความรักของคุณบ้าง อืม คุณทั้งสองคนเนี่ยเหมือนกับว่า ถ้าอยากจะพูดอะไรนะคะ อยากจะเคลียร์ใจกัน คุยกันได้ตรงๆนะ บางครั้ง มันอาจจะ ไม่ได้แย่อย่างที่คุณคิดก็ได้นะคะ ในความฝันของคุณ ในความคิดของคุณนะคะ เปิดใจคุยกันเลยค่ะ Heart to Heart Conversation นะคะ คุยกันด้วยความซื่อตรง ตรงไปตรงมา คุณรู้สึกยังไง เขารู้สึกยังไง จะได้มีการตกลงกันตั้งแต่แรกว่า เออ เราจะคบกันแบบไหน เราจะไปในเส้นทางแบบไหน มันจะได้มีอะไรที่มันชัดเจน คุณสามารถคุยกับเขา เปิดใจคุยกับเขาแบบตรงไปตรงมาได้เลยนะคะ กับความคิดของคุณนะคะ บางครั้งอย่าคิดเองเออเองคนเดียวนะ ได้ไพ่ฮันนีมูน คุณและเขาควรใช้เวลานะคะ ใช้วันหยุดร่วมกัน เพื่อที่จะต้องเคลียร์สิ่งที่อยู่ในใจของคุณ บอกแล้วว่าบางทีอย่าคิดเองเออเอง บางครั้งมันก็ไม่ใช่อย่างที่คุณคิดก็ได้นะคะ ใช้เวลาร่วมกันนะคะ ไปท่องเที่ยวด้วยกัน ใกล้ชิดกัน บางทีมันอาจจะมีอะไรที่ดีขึ้น นี่แหละค่ะ ช่วงเวลาวันหยุดนี่แหละค่ะ ใช้เวลาด้วยกันแล้วก็เปิดใจคุยกันน่าจะดีกว่านะคะ ไพ่ออกมาแนะนำคุณแบบนั้นนะ อืม ในขณะที่คุณคิดว่า สิ่งต่างๆ ความรักครั้งนี้มันอาจจะไม่สมหวังก็ได้ สิ่งที่ผ่านมาเนี่ย มันอาจจะมีแรงดึงดูด หรือมันอาจจะมีอะไรที่ไม่ ไม่มากพอนะคะ ที่จะทำให้คุณกับเขาเนี่ยมัน เอ่อ ในแบบที่คุณต้องการน่ะ จริงๆ สิ่งที่คุณต้องการน่ะคืออะไรคะ คือ การใกล้ชิด การได้ทำกิจกรรมร่วมกัน อยากให้เขาเข้ามามีบทบาทในชีวิตของคุณ คุณก็มีบทบาทในชีวิตของเขา แต่การแสดงออกนะคะ การแสดงออกหรือว่า ในสิ่งที่เราต้องการนั้นมันอาจจะไม่มากพอสำหรับเขาก็ได้ คือมันยังไม่มีความชัดเจน คือมันยังไม่มีความชัดเจนนะคะ เพราะฉะนั้นควรหาเวลาอยู่ใกล้ชิดกันนะคะ แล้วก็สร้าง เอ่อ เรียกว่าสร้าง สร้างบรรยากาศที่ดี สร้างแรงดึงดูด เกี่ยวกับความรักครั้งนี้ให้มันมากขึ้น น่าจะดีขึ้นนะ สถานการณ์ของคุณและเขาน่าจะดีขึ้นค่ะ คุณเป็นคนที่น่ารักนะคะ คุณสมควรที่จะได้รับความรักที่ดี เพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่คุณกำลังคิดอยู่ในตอนนี้ มันอาจจะไม่ใช่อย่างที่คุณคิด มันอาจจะมีอะไรที่จะต้องปรับเข้าหากัน มีอะไรที่ควรทำร่วมกัน สร้างความ เอ่อ เขาเรียกว่าสร้างเสน่ห์ในความรัก สร้างแรงดึงดูดให้มากกว่านี้ แล้วคุณจะได้รับความรัก แล้วก็สิ่งดีๆจากคู่รักของคุณมากกว่านี้เช่นกันนะคะ โอเคค่ะ เราไปดูแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ หลังจากที่คุณเข้ามาฟังตรงนี้ อาจจะมีการปรับตัว การเปิดใจคุยกันใช้เวลาร่วมกัน แล้วจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรกับความรักของคุณครับเพื่อนๆชาวกัน ได้ไพ่ Hierophant คุณอาจจะคบหาอยู่กับชาวพฤษภได้นะ ไพ่ Page of Pentacles นะคะ ธาตุดินพฤษภกันมังกร The Fool ค่ะ Hangman ห้าถ้วย The Lover นะคะ ไพ่ใบนี้อาจจะดู ดูโป๊เปลือยสักนิดหนึ่งนะคะ ขอปิดเนาะ เพราะว่า YouTube ค่อนข้างจำกัดในเรื่องของการสื่อภาพที่เสนอออกไปค่ะ ถ้าใครนะคะ เพื่อนๆชาวกันเนี่ย ถ้าใครอยู่ในสถานการณ์นี้นะคะ เป็นเรื่องที่จำเป็นมากๆเลยนะคะ ที่คุณจะต้องเปิดใจคุยกัน แล้วก็หาเวลานะคะ มาอยู่ร่วมกัน เพื่อที่จะเคลียร์ความรู้สึกทุกสิ่งทุกอย่าง เอ่อ เอ่อ ที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนต่างคนต่างเงียบ เหมือนต่างคนต่างก็มีอีโก้ แล้วก็เหมือนกับว่าตัวของคุณเองนั้นก็อยากจะให้เขารู้ได้ด้วยตัวเอง หรือแม้กระทั่งตัวเขาเองก็อยากให้คุณได้รู้ความรู้สึกของเขาด้วยตัวของคุณเอง ต่างคนต่างเงียบ อืม มันเหมือนกับต่างคนต่างต้องการในสิ่งเดียวกัน นั่นก็คือคำพูด นั่นก็คือการเอาใจใส่ นั่นก็คืออยากรู้ว่าคุณต้องการสิ่งใด แล้วเขาก็ แล้วคุณเองก็อยากรู้ว่าเขาต้องการสิ่งใด แต่สุดท้ายแล้วต่างคนต่างเงียบ ไม่มีใครรู้ใจใครได้นะคะ ว่าเราต้องการอะไร เพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์นี้ต้องเปิดใจคุยกันจริงๆค่ะ ถ้าคุณเงียบ อันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะว่า ถ้าคุณเงียบ สิ่งที่คุณกับเขาได้รับนั่นก็คือ ความสงบเงียบ มัน ต่างคนต่างก็คิด คิด อ่า ความคิดของเขาอาจจะคิดเหมือนกับคุณก็ได้ เช่น หยุดไม่ต้องคิดในเรื่องของความรัก เขา เขากับคุณอาจจะคิดในสิ่งเดียวกันอยู่ ถ้าต่างคนต่างคิดในสิ่งเดียวกันนะ มันจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณระหว่างคุณกับเขานั้น ค่อยๆห่าง ค่อยๆห่างกันออกไป เพราะต่างคนก็ต่างคิดว่า ทำอย่างไรถึงจะกลับมาอยู่ในจุดเดิมแล้วมีความสุขได้ด้วยตัวของคุณเอง ต่างคนก็เหมือนต่างน้อยใจว่า เอ่อ เขา คุณก็น้อยใจว่าเขาคงไม่อยากที่จะมาร่วมกิจกรรมในชีวิตของคุณ เขาเองก็คงคิดว่าคุณเองก็คงไม่อยากจะไปมีกิจกรรมในส่วนของเขา เพราะฉะนั้นต้องเจอกันคนละครึ่งทางนะคะ เอ่อ ไพ่ The Fool เนี่ยบอกว่า บอกออกมาบอกว่า ระหว่างคุณกับเขา มันเหมือนกับ มันมาอยู่ในจุดที่บางทีเนี่ยมันไปต่อไม่ได้ เพราะ เพราะว่า ไม่รู้ว่าคุณคิดยังไง ไม่รู้ว่าเขาคิดยังไง เพราะฉะนั้น เมื่อมาถึงตรงจุดนี้แล้วเนี่ย ถ้าคุณกับเขายังรักกันอยู่เนี่ย ต้องหันหลังกลับนะ เพราะเป้าหมายระหว่างคุณกับเขา เป้าหมายของคุณคือยังต้องการกันและกัน ถูกไหมคะ ได้ไพ่สิบถ้วย เขาเองก็น่าจะต้องการแบบนั้นเช่นเดียวกับคุณ เพราะฉะนั้นถ้าคุณต้องการแบบนั้น คุณต้องหันหลังกลับค่ะ กลับมาเพื่อที่จะใช้เวลานะคะ ฮันนีมูน เพื่อที่จะใช้เวลาด้วยกัน เปิดใจคุยกัน ความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่เป็น The Hangman นะคะ เหมือนกับว่าต่างคนก็ต่างที่จะไขว่คว้าในสิ่ง ไขว่คว้าอะไรบางอย่างในความเงียบที่ไม่เปิดใจคุยกันแล้วมันจะคว้าสำเร็จได้ยังไง ต่างคนก็ต่างรู้สึกทุกข์ทรมานใจ ที่ไม่เปิดใจคุยกัน ต่างคนต่างก็มีอีโก้ ทำไมเธอไม่รู้ใจฉัน ทำไมถึงต้องรอให้เราบอก เขาเองก็เช่นกัน ทำไมถึงต้องรอให้เขาบอก มันเหมือนคิดในสิ่งเดียวกันน่ะ เพราะฉะนั้น ค่ะ ต้องรอค่ะ แล้วก็ต้องบอกค่ะ <laughs> ถ้าไม่บอก ถ้าไม่พูด ถ้า ถ้านิ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยบอกได้เลยว่ามันอาจจะคว้าน้ำเหลวได้ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา มันอาจจะไม่ได้เดินทางไปถึงตรงจุดนี้ละค่ะ ถึงเป้าหมายแล้วค่ะ ถ้าเราคิดแบบนี้ ถ้าคุณคิดแบบนี้ เขาก็คิดแบบนี้เช่นกัน ต่างคนต่างหันหลัง ถ้าได้ ถ้าใครที่อยู่ด้วยกันแล้วเนี่ย เหมือนกับว่าต่างคนต่างนอนหันหลังให้กัน แต่ในใจนั้นเต้นแรง อยากจะให้เขาคนนั้น หันกลับมาโอบกอดเรา แล้วก็ พูด นะคะ หรืออะไรก็แล้วแต่ใส่ใจในความรู้สึกของเรา ทำไมคิดอะไรยังไงประมาณนี้ค่ะ แต่ในขณะที่คุณเองก็นอนหันหลังให้เขา เขาเองก็อยากจะคงอยากให้คุณหันกลับไปแล้วก็โอบกอดเขาบ้าง เช่นกันนะคะ ไพ่นี้บ่งบอกถึงสถานการณ์ที่เป็นแบบนี้ แต่ถ้ายังคงฝืนใจยังคงปล่อยให้หัวใจเต้นแรงนะคะ แล้วไม่ เอ่อ พูดในสิ่งที่หรือถ้าไม่มีใครเนี่ย เอ่อ ยอมที่จะหันหน้ากลับไปนะคะ แล้วโอบกอดเนี่ย มันไม่มีจุดที่จะ ต่างคนต่างหันหน้าเข้ามาแล้ว พร้อมกันได้นะ ในบางครั้ง เราอาจจะต้องเป็นคนที่ยอมที่จะ หันหลังนะคะ คือหันหลังออกมาใช่ไหม แล้วก็หันหลังกลับไปเพื่อที่จะ โอบกอด เขา ถ้าไม่มีตรงจุดนี้เนี่ย ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอาจจะเป็นห้าถ้วยก็ได้นะ มันอาจจะสูญสลาย มันอาจจะล้มลง มันอาจจะเป็นอะไรที่ไม่มี มันเป็นเหตุผลที่ไม่เพียงพอเลยอะ เพราะเชื่อว่าต่างคนก็ต่างรักกันอยู่ เพียงแต่มันมีเส้นบางๆในความรู้สึก ที่มากั้นเอาไว้ ด้วยความที่ว่าคืออีโก้ หรือทำไม ไม่รู้ได้ด้วยตัวเองเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะคะ ไพ่ The Lover ยังขึ้นมาอยู่เลย นั่นหมายความว่าถ้าคุณมีการปรับเปลี่ยน มีเอ่อ heart to heart conversation มี honeymoon ใช้ชีวิตร่วมกัน ใช้เวลาร่วมกัน เชื่อว่าคุณกับเขาจะได้กลับมาปรับตัว ปรับความสัมพันธ์เข้ามา มารักกันเหมือนเดิม วันที่คุณและเขา เอ่อ เริ่มต้นที่รักกันใหม่ๆ คุณปฏิบัติกับเขายังไง เขาปฏิบัติกับคุณอย่างไร มันต้อง เอ่อ เขาเรียกว่ากล้าที่จะเผชิญหน้า กล้าที่จะกลับมาสู่ในจุดนั้น จุดแห่งการเริ่มต้น ความสัมพันธ์นี้ สิบถ้วยและ The Lover ขึ้นมา คุณและเขายังรักกัน ยังต้องการการเป็นครอบครัว ยังต้องการความรักแล้วก็การเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน แต่ต้องพูดนะคะ แต่ต้องพูดและก็ต้องใช้เวลาค่ะ ถ้าไม่พูดและไม่ใช้เวลาความบอกแล้วนะ ความรักระหว่างคุณและเขามันอาจจะพังทลายลงไปได้ โดยที่เหตุผลนั้นมัน มันไม่สมเหตุสมผลเลยค่ะ ไปดูบทสรุปนะคะให้กับคุณนะคะ ห้าใบค่ะ ไพ่อยากบอกอะไรกับสถานการณ์นี้คะ คุณได้ไพ่สามดาบ มีอะไรที่อึดอัดใจพูดไปให้หมด อย่าได้เก็บเอาไว้ นะคะ เพราะการเก็บ ความน้อยอกน้อยใจ เก็บอะไรต่างๆที่อยากจะบอกเขา อยากจะถามเขา อยากให้เขาพูด อยากให้เขาแสดงออกคุณนั้น คุณเองก็ต้องแสดงออกกับเขาก่อนเช่นกันนะคะ ตรงนี้ พูดออกไปให้หมด ระบายออกไปให้หมดนะคะ เชื่อว่าคุณและเขานั้นต่างมีดีค่ะ ไพ่ The Empress ต่างเป็นคนที่สมบูรณ์แบบ ต่างเป็นคนที่ดีแล้วก็ยอดเยี่ยม ยังมีคุณค่า ให้กับกันและกันเสมอเนาะ Temperance การเปลี่ยนแปลง ไพ่ Ace of Wands เพื่อนๆชาวกันนะคะ เพราะฉะนั้นในสิ่งที่เราทำนายมาเนี่ย ที่ใครที่อยู่ในสถานการณ์ตรงนี้บอกเลยว่าตัวของคุณนั้น คุณเองจะต้องสร้างความสมดุล สร้าง ปาฏิหาริย์หรือการเปลี่ยนแปลงความรักของคุณนั้น ด้วยตัวของคุณเอง ทุกสิ่งทุกอย่างจะกลับมาหมดเลย จะกลับมาเป็นความรักที่ดี กลับมาเป็นความรักที่สมบูรณ์แบบ กลับมามีกันและกัน กลับมารักกันหวานชื่นกันนะคะ เหมือนเดิมทุกอย่าง แค่ต้องเปิดใจคุยกันนะคะ ตอนนี้ตัวของคุณเองนั้น ในสิ่งที่คุณคิด อย่าได้ทำแบบนั้นเลย นะ จริงๆ ตอนนี้นะคะ Ace of Pentacles เนี่ย กลับมามอบสิ่งดีๆให้เขาก่อน เพราะว่าเขาเองอาจจะไม่ ไม่ได้เข้ามาฟังคลิปนี้ แต่คุณนั้นได้เข้ามาฟังคลิปนี้ ต้องเป็นตัวคุณที่ ต้องอาดึงพลังงานที่ดี ความรักความสมบูรณ์แบบนี้กลับมาด้วยตัวของคุณเอง โดยการที่คุณจะต้องยื่นพลังงานดีๆนะคะ ต้องวางอีโก้ลง ต้องลดลงนะคะ แล้วก็อะไรที่คุณต้องพูด อะไรที่คุณควรจะพูด พูด ห้ามพูดด้วยอารมณ์นะ คุยกันดีๆ ปรับกันดีๆ ทุกสิ่งทุกอย่างจะหวนกลับมาเป็นความรักที่ดีให้กับคุณ คุณสมควรที่จะได้รับความรักที่ดีจากเขาเช่นกันค่ะ แต่คุณต้องมอบสิ่งดีๆนี้ ความรู้สึกในใจนี้ ให้กันและกันก่อน ให้เขาก่อน ให้เขาได้รู้ว่าเราต้องการอะไร แล้วคุณก็ต้องรู้ว่าเขาต้องการอะไร เรายังรักกันดีอยู่ไหม เรายังต้องการ อ้อมกอดของกันและกันอยู่ไหม นี่คือสิ่งที่คุณควรถามนะคะ เราไปเปิดไพ่สรุปให้กับคุณนะคะ ไพ่ God Raise Love อยากจะบอกอะไรกับคุณบ้าง คุณได้ไพ่ Open Your Heart นะคะ ค่ะ ตัวของคุณนั้นต้องเปิดใจ ในพื้นที่ของคุณ คุณรู้สึกยังไง คุณต้องการอะไรเหมือนที่เราพูดไปทั้งหมด ต้องเป็นตัวคุณต้องเปิดใจที่จะเจรจา ต้องเปิดความรู้สึกในใจของคุณไปก่อน ความต้องการของคุณ เป้าหมายของคุณ คุณยังต้องการความรักจากเขา คุณยังต้องการ การเอาใจใส่จากเขา ซึ่งความต้องการของคุณนั้น เมื่อคุณได้เปิดเผยไปแล้ว คุณก็ต้องการต้องรับรู้ในความต้องการและความรู้สึกของเขาด้วย ว่าเขาต้องการอะไร ไม่ใช่พูดแต่ในเรื่องความต้องการของเรานะคะ เราต้องรู้ด้วยว่าเขาต้องการอะไรจากคุณค่ะ มันเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ที่คุณจะต้องเปิดใจตัวเอง ในครั้งนี้ และความรักของคุณกับเขานะคะ มันจะเกิดสันติภาพ เกิดความสงบสุขขึ้น เห็นไหมคะ รักดูแลแล้วก็เอาใจใส่คู่รักของคุณ ด้วยความอ่อนโยน อย่า ใช้อารมณ์ในการปรับความเข้าใจ อย่าถกเถียง อย่าอีโก้นะคะ ถ้าเขาพูดคุณก็ต้องฟัง ในขณะที่คุณฟังเขาพูด เขาก็จะฟังคุณพูดเช่นกัน ถ้าคุณใช้ความอ่อนโยน ค่อยๆคุยกันด้วยเหตุด้วยผล ด้วยความรัก นะคะ อย่าเอาแต่ใจ เขาก็จะตอบแทนคุณด้วยความอ่อนโยน ด้วยความรัก และไม่เอาแต่ใจเช่นกันค่ะ เพราะฉะนั้นดูแลกันและกัน แคร์กันและกัน ด้วยความรักนะคะ ด้วยความรักแล้วก็ความอ่อนโยนนะ ความรักครั้งนี้ยังเป็นความรักที่ดีสำหรับคุณค่ะ แสงสว่างยังเป็นของคุณ รักที่ดียังเป็นของคุณนะคะ เหมือนกับ คุณนั้นยังสามารถที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ได้ บางทีคุณ การเปิดใจคุยกันเนี่ยอาจจะทำให้คุณเนี่ยนำคุณเนี่ย กับเขานะคะ ให้ไปสู่ในจุดที่ดีกว่าที่สูงส่งที่สูงกว่าณตอนนี้ก็ได้ เมื่อได้กลับมาปรับความเข้าใจกันคุณกับเขาจะพัฒนาความสัมพันธ์ คุณกับเขาจะมีความสุข มันจะก้าวไปสู่ในจุดที่ในจุดที่สูงกว่าตรงนี้ เป้าหมายการแต่งงานการได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน ความรักกันเนี่ยมันอาจจะมากขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นอย่าลืมถ้าใครอยู่ในสถานการณ์นี้รู้สึกแบบนี้ อย่าลืมเอาไกด์ไลน์นี้นะคะ ไปปฏิบัตินะ รักยังคงอยู่กับคุณเสมอค่ะ โอเคเนาะสำหรับเพื่อนๆชาวกัน สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการดูดวงส่วนตัวก็ add ไลน์มาได้นะคะ รายละเอียดอยู่ใต้คลิปค่ะ อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กับ channel ของเราด้วยนะ เพื่อนๆที่ต้องการ support channel ของเราเนี่ย สามารถกดได้ที่ปุ่ม Super Thanks หรือว่าปุ่มขอบคุณรูปหัวใจใต้คลิปนะคะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ